โอ้โห ช่วงสวนสวยวันนี้นะคะ แอนจะพาทุกคนไปพบกับสวนสไตล์ minimal modern ค่ะ ที่เจ้าของบ้านนะคะ จะสามารถใช้ชีวิตนะคะ อยู่กับสวนได้อย่างเต็มที่เลย แล้วก็สวนแห่งนี้นะคะ ออกแบบโดยพี่บอยจากกิ่งก้านใบค่ะ สวัสดีค่ะพี่บอย
สวัสดีครับ
ช่วยเล่าให้แอนฟังหน่อยได้ไหมคะว่าตอนแรกเนี่ยเจ้าของบ้านเขาให้โจทย์มาเป็นยังไงบ้างคะ
เราจะเริ่มดูจากลุคของเจ้าของบ้านก่อนว่าประมาณไหน
ค่ะ ค่ะ
พูดคุยไปเรื่อยๆ
อืม
ก็รู้ว่าเจ้าของบ้านงานค่อนข้างหนัก แล้วก็เป็นคนที่จริงจังกับงานมากๆ แล้วก็
อ่า
ค่อนข้างซีเรียสกับงาน ก็เลยแบบ
ค่ะ
รู้สึกอยากทำพื้นที่พื้นที่หนึ่งให้ พี่เจ้าของบ้านเนี่ยได้พักผ่อนสักหน่อยก่อนดีกว่า ให้อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับธรรมชาติได้เป็น scene ๆอยู่ได้นานๆ พยายามทุกวิถีทางที่จะทำให้เขาอยู่ในสวนได้นานๆ
ก็เริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยที่แอนยืนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะพื้นมันมีความพิเศษยังไงบ้างคะพี่บอย
ถูก ครับ ก่อนดูพื้นดู space ก่อนโซนข้างหน้าพี่วายวางไว้2โซน
ค่ะ
คือโซนที่ต้อนรับกับส่วนที่เขา
ค่ะ ค่ะ
private จริงๆ อันนี้เราอยู่ในส่วนต้อนรับก่อน หรือว่าเป็น
อ๋อ
reception zone จะเห็นได้ว่าเราทำเส้นนำสายตาด้วยการปูพื้นยาวๆ เส้นนำสายตาเข้าไปข้างในครับเราก็เดินตามเส้นนี้ไป
อ่า
พื้นที่ถามว่ามีความพิเศษยังไง ปกติประเทศเราไม่ค่อยมีหินที่เป็นสีอ่อนครับมีแต่สีเข้มๆ
อืม
อันนี้จะเห็นได้ว่าเป็นสีอ่อน
ค่ะ
แล้วก็ทำผิว bush hammer bush hammer คือการกระแทกหน้า
ค่ะ
แต่การกระแทกหน้าก็เป็นการกระแทกหน้าแบบพิเศษ คือทำให้มันเท่ากัน
เหมือนกับว่าถ้าแอนจับไปคือมันจะมีความแบบ
ครับ ขรุขระแต่ว่าในความขรุขระนั้นนะเท่ากันทั้งหมด
แต่เท่ากัน แล้วอย่างนี้เราใช้วิธียังไงอะคะให้มันเท่ากันแบบเนี้ย
ครับ ครับ ขึ้นอยู่กับเครื่องมือเขาเครื่องมือที่ใช้ตอกหน้าก็จะเป็นลูกกลิ้งที่เท่าๆกันประมาณนี้
ค่ะ
เราก็ต้องเลือกบริษัทที่ทำอะไรแบบนี้ได้ประมาณนี้
อืม แล้วความพิเศษของอันนี้มันมีตรงไหนอีกบ้างคะพี่บอย
sizing ของแผ่นก็จะไม่มีทั่วไป
ค่ะ
sizing อันนี้เป็น10คูณ50 ซึ่งเวลาต่อลายแล้วมันจะให้ความยาวให้พื้นที่ดูยาวดูกว้างขึ้นครับ
ค่ะ มาต่อกันที่ตรงนี้ อันนี้เป็นต้นประธานของโซนนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ต้น ชายต้นมั่งมีเนื่องด้วยตัวบ้านแอนเห็นว่ามันจะค่อนข้างสเกลใหญ่เป็นบ้านค่อนข้างใหญ่
ค่ะ
ต้นไม้ข้างหน้าตรง reception ก็ต้องใหญ่ไปด้วยใหญ่ตาม มันจะได้สเกลมันจะได้สอดคล้องกัน
ที่เห็นได้ชัดเลยคือตรงโซนหน้าบ้านของเขาคือ
ครับ ครับ
ค่อนข้างสูงมากๆคือดูโปร่ง
ค่อนข้างสูงครับ ใช่
ก็เลยต้องให้มันแบบ
เอาต้นไม้มาชดเชยใช่ครับจะได้
อ๋อ
relate กันได้สอดคล้องกัน
ค่ะ ตรงที่อยู่ด้านล่างเนี้ยนะคะเป็นพันไม้อะไรบ้างคะ
ครับ อันนี้ก็เป็น ถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะเรียกว่า combination plant ก็คือ
ค่ะ
การผสมต้นไม้เข้าด้วยกัน จะผสมต้นไม้ที่ใบแตกต่างกันและ combine เข้าด้วยกัน
ทางด้านนี้ เป็นหินอีกแล้วหินอะไรคะพี่บอย
อันนี้ก็ ใช่ อันนี้จะเป็นหินเทียมครับประมาณนี้แล้วก็ใช้หินเทียมมาเริ่มนำเข้าสู่ความเป็นธรรมชาติแรกๆเราจะคมมาก่อนเส้นก็จะคมจะชัดเจนพอมาโซนนี้ก็เริ่มละลายธรรมชาติแล้วจะสังเกตว่าพื้นเริ่มละลายแล้วละลายเข้าด้วยกันกับลานกรวดจะไม่ตรงมาเลย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ คือเหมือนเราเอาหินอันนี้มาเพื่อค่อยๆ
ครับ
blend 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 ให้มันค่อยๆเข้าไปข้างใน
ค่อยๆเข้าสู่ครับเราจะได้ไม่ต้องไปถึงแล้วก็ปรับตัวเลยทันทีค่อยๆปรับตัวมาเรื่อยๆตรงนี้ก็จะเริ่ม soft ลงจากตรงนู้นแล้วเริ่มเบาขึ้นความฟุ้งจะเพิ่มขึ้นเพราะว่า
ค่ะ อ๋อ
เราเริ่มมีผนังหินแล้ว
ค่ะ
ครับก็จะใช้เป็นพวกต้นไม้ที่มีใบฟุ้งๆหน่อย
ค่ะ
มาแปะอยู่ข้างหินให้รู้สึกว่าเหมือนธรรมชาติเกิดขึ้นมาตามธรรมชาติประมาณนี้
อ๋อ โหพี่บอยคะแอนรู้สึกแบบมัน cozy มากๆแล้วก็เหมือนแบบถ้าเราอยู่กันเป็นครอบครัวมีพ่อแม่ลูกแล้วมาใช้พื้นที่ตรงเนี้ย
ใช่เป็นพื้นที่สำหรับครอบครัวจริงๆครับ
เล่าถึง concept ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าทำไมเข้ามาปุ๊บถึงต้องเจอเก้าอี้ตรงนี้
ทางเดินก็เป็นทางเดินต่อเนื่องมาเมื่อสักครู่ที่ว่าเล่าให้ฟังยืนมุมนี้ก่อนแล้วก็ได้เห็นทุกอย่างก็จะเผยตัวเองออกมาทีละชิ้นทีละชิ้นแต่ว่าจะยังไม่เห็นทั้งหมดโดยการสร้างเกาะกลางอันนี้เพื่อบังทุกอย่างไว้ก่อน
ค่ะ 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 อย่างพื้นอันนี้ก็คือเริ่มเปลี่ยนแล้วจาก Bush Hammer ใช่ไหมคะนะคะ
ใช่ครับเป็นกรวดเป็น natural grey ครับเป็นกรวดธรรมชาติ
อ่า ค่ะ
ขัดมนนิดหน่อยให้ดูเป็นมิตรกับคนที่เวลาใช้
อื
ประมาณนี้แล้วก็เป็นลานเลยเป็นลานกรวดทั้งหมดจะได้รู้สึกว่า
ม
soft cozy ประมาณนี้
อาธรรมชาติธรรมชาติถ้ามุมตรงเนี้ยจากที่แอนเห็นอยู่อะคือมันมองเข้าไปแล้วเราก็เห็นทั้งต้นไม้แล้วก็เห็นตัวบ้าน
ใช่ ครับ
ใช่ไหมคะที่เป็นกระจก
ตัว shelter อันนี้จะเป็น shelter living shelter ครับศาลานั่งเล่นครับ
อา อ๋อ ถ้าตอนเย็นๆนั่งตรงนี้นะแอนว่า happy มากเลยค่ะ
ตรงนี้ทำหน้าที่เป็นเรียกว่า tea pergola ศาลาน้ำชาเวลาช่วงบ่ายเนี่ย
ค่ะ
เราจะต้องให้เจ้าของดื่มชาช่วงบ่าย
อื
นั่งตรงเนี้ยดื่มชาแล้วก็ชมสวนชมบ้านไป
ม มาถึงต้นนี้ดีกว่าค่ะมันเด่นมากๆเลยค่ะพี่บอยมันคือต้นอะไรคะ
อันนี้จะเป็นไคลย้อยครับ
ไคลย้อย
ไคลย้อยต้นเขาก็จะเป็นรูปกระดิ่งเล็กๆแล้วก็มี ดอกให้ชมเกือบทั้งปีความจริงไคลย้อยไม่ใช่ทรงนี้อันนี้หายากมากก็คือพยายามหาให้กิ่งมันออกมาถึงตรงนี้เลยมันจะได้บังซีนนี้อีกรอบหนึ่งไม่ให้เห็นเร็วเกินไป
อ๋ออันนี้คือความตั้งใจที่อยากจะให้ตัวกิ่งแล้วก็ตัวใบเนี่ยมาแบบเหมือนปกปิดเอาไว้ก่อนนิดนึงแต่ว่าตรงนี้ก็จะมีที่นั่งอีกแล้วค่ะพี่บอย
ประมาณ ใช่ อยากให้กิ่ง มาเป็นโฟกราว วันนี้จะเป็นชิงช้าครับตรงนี้ก็จะเป็นวิธีการนั่งที่ได้นั่งหลายๆแบบตรงนู้นเรานั่งแบบนิ่งไปแล้วอันนี้ก็จะมี
ค่ะ
movement หน่อยนั่งแกว่งได้
ถ้าอย่างตรงมุมตรงนั้นอะเราจะเห็นเป็น shelter ตรงนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าถ้ามุมตรงนี้ที่แอนอยู่เนี่ยก็จะเห็นเกาะกลางเห็นแบบหน้าบ้านเล็กน้อยเห็นตัวบ้านนิดหน่อยเอาไว้แบบเผื่อคุณพ่อคุณแม่นั่งดูลูกๆวิ่งเล่น
ใช่ฮะ ใช่ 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 นั่นคือวัตถุประสงค์ของสเปซนี้
อ่า
คือทุกอย่างบังไปเรื่อยๆบังกันและกันไปเรื่อยๆแต่ละมุมจะได้ไม่เหมือนกันแล้วก็จะไม่เบื่อ
ค่ะ หูพี่บอยค่ะอันนี้คือมันดูแบบน่ารัก cozy แล้วก็ดูแบบว่าอบอุ่นมากๆคือมันจะเปลี่ยน feel แบบจากข้างนอกมาตรงนี้เลยใช่ไหมคะ ที่เห็นชัดๆพื้นเปลี่ยน
พื้นเปลี่ยนใช่ครับเพราะตรงนี้จะเป็น private แล้วเป็นหลังบ้านแล้วถอดรองเท้าเดินได้เป็นตัวเองแล้วปลดเปลื้องเหลือแต่ความสบายๆครับก็เลยแบบ
อ้าว อ๋อ อ้า ว
ใช้พื้นไม้เนี่ยเวลาที่เขาถอดรองเท้าหรือว่า user ถอดรองเท้านะครับก็สัมผัสกับไม้จริงๆเข้าถึงธรรมชาติจริงๆ
ค่ะ ค่ะ อืมเป็นจุดที่เชื่อมกันระหว่างตัวบ้านกับตัว shelter ตรงนี้ใช่ไหมคะ
แล้วก็ต่อเนื่องไปของพื้นที่หลังบ้านด้วยครับผม
อันนี้ที่แอนเห็นทางด้านซ้ายใช่ไหมคะทำไมถึงเลือกเป็นอันนี้คือต้นไผ่
ครับ อันนี้เจ้าของ request ก็ใส่ให้ใส่แล้วก็น่ารักดีเหมือนกัน
อื มก็จะแอบเห็นพื้นข้างนอกตรงนี้ก็ยังมีbush hammer อยู่
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะแล้วตรงนี้ก็เป็นกรวดแต่ว่า
อันก็แยกครับ
ต้นไม้แอนเห็นมันจะไม่เหมือนตรงข้างนอกอันนี้คือต้นอะไรอะคะพันธุ์อะไร
อันนี้จะเป็น Silver Button ครับเป็นกระดุมไม้ใบเงินอยากให้เขาสูงขึ้นมาหน่อยตัวนี้ตัดออกมาเป็นระเบียงคือตรงนี้เป็นหลังบ้านแล้วโล่งๆ
ค่ะ
อยากให้ความรู้สึกเขาเป็นระเบียงที่เราแบบวางแขนแล้วก็ออกไปชะโงกดูเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะต่ำลงแล้วก็เล่นกับยอดไม้ได้สเกลก็จะพอดีกัน
อ๋อ แล้วก็จะมีพุ่มๆข้างล่างด้วย
อยู่ข้างล่างให้เราชะโงกไปดูได้
ใช่ไหมคะอ๋ออันนี้เป็นอะไรบ้างคะที่อยู่ด้านล่าง
ครับประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นอากาเว่กับต้นไม้ที่เป็น dry garden เล็กๆอะไรเงี้ยครับผสมกัน
แล้วพอเดินมาตรงนี้ก็จะเห็นมีแบบโซนที่นั่งอีกใช่ไหมคะแต่ว่า
ครับ
แอนรู้สึกว่ามันน่ารักจังเลยเป็นมุมอีกมุมหนึ่งที่ถ้าแอนเป็นเจ้าของบ้านเนี้ยแอนคงอยากจะมาถ่ายรูปมากทำไมถึงดีไซน์ตรงนี้เป็นแบบนี้คะพี่บอย
ตรงนี้จะออกมาจากตัวบ้านได้ถ้าเห็นฝั่งนี้พอออกมามันก็จะเป็นวิวของห้องทานข้าวไปด้วยเผื่อทานข้าวเสร็จก็ออกมานั่งเล่นตรงนี้ได้เลยพักผ่อนก่อนนั่งเล่นมือถือสักนิดนึงอ่านหนังสือก่
ค่ะ ค่ะ อ่าตรงนี้ตั้งใจทำให้มันเป็นแบบ
อนที่จะเข้าไปบ้าน
layer แบบนี้ไหมคะ
ตรงนี้เดี๋ยวจะย้อนกลับไปที่ตรง living shelter
ค่ะ
จะเป็นเรื่องเดียวกันที่ทำแบบนี้เส้นนี้คือเส้นแทนปากถ้ำใช่
ปากถ้ำอืม
เราก็ ทำถ้ำให้พี่เจ้าของบ้านหลบภัยจากความวุ่นวายทั้งหลายประมาณนี้เจ้านี่ก็จะเป็นตัวแทนของถ้ำที่เราเตรียมไว้ให้เจ้าของ
อ๋อ อ๋ออันนี้จะเป็นวิวแบบภายในบ้านแล้วก็ทะลุออกไปข้างนอกเลย
ครับ
อันนี้ก็คือ living shelter ใช่ไหมคะ ที่เป็นไฮไลท์ของสวนนี้เลย
Living Shelter ใช่ครับขนาดประมาณสัก3 คูณ 6ครับ
ค่ะ
อยู่ได้สักประมาณ 5 ถึง 6 ท่าน
อ
ครับเวลาที่ใช้งานครับ
ืม ค่ะ
ตั้งใจให้หันออกมาที่สวนเลยมองเห็นสวนเต็มๆเปิดกระจกกว้างๆครับประมาณนี้ความจริงตรงนี้ครับถูกยกระดับขึ้นมาสูงนิดนึงสูงเท่ากับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ๋อ
เข่าของเราพอดีเพื่อเราจะได้นั่งห้อยขาไปที่สวนได้
ค่ะ เพื่อแบบว่าปรับอยากจะนั่งชิลๆนั่งห้อยขา
ใช่ความเป็นญี่ปุ่นเล็ก ความจริงนั่งได้หลายระดับมากๆส่วนเนี้ยครับนั่งแบบธรรมดานั่งแบบชิงช้านั่งแบบสบายๆหรือว่านั่งแบบทางการแบบด้านหลังประมาณนี้
อื ม
ครับ
คือสำหรับความรู้สึกแอนนะคะคุณผู้ชมพอแบบว่าเดินจนทั่วสวนแห่งนี้แล้วเนี่ยรู้สึกว่าทุกมุมอ่ะมีมุมให้เราได้นั่งพักแบบผ่อนคลายไม่ว่าจะเป็นชิงช้าจะเป็นตรงหลังบ้านหรือว่าจะเป็นตรงนี้นะคือทุกจุดทุกมุมอะค่ะคือแอนสามารถนั่งชิลกับที่บ้านครอบครัวนั่งแบบทานข้าวชิลๆก็ได้หรือว่าอาจจะแบบอ่านหนังสือฟังเพลงทำงานคือได้หมดเลย เหมือนแบบทุกพื้นที่ในสวนนะคะเราสามารถใช้สอยได้อย่างเต็มที่เลยแอนเชื่อว่าคุณผู้ชมนะคะที่ชอบสวนสไตล์
ใช่
minimal modern เนี่ยต้องได้ไอเดียไปปรับสวนของตัวเองแน่นอนค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่บอยจากกิ่งก้านใบค่ะแล้วก็ขอขอบคุณเจ้าของสวนนะคะที่เปิดสวนให้เราได้มาชมในวันนี้ค่ะ